เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับบ่อ DNIPRO RIVER นะครับผมเดี๋ยวน้าอ้วนพาทัวร์วันนี้เดี๋ยวน้าอ้วนจะพาไปตกปลาที่บ่อ DNIPRO RIVER นะครับผมด้วยเรือลำใหม่เรือลำนี้จะเป็นเรือประจำบ่อที่มีแค่บ่อนี้เท่านั้นนะครับณตอนนี้นะเป็นเรือที่สามารถวางคันเบ็ดได้2คันวางตรงนี้นะครับแล้วก็วางตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ2ฝั่งเลย วางได้ทั้งคู่ จะเป็นการทัวริงน้ำจืดบ่อแรกในเกมนะครับที่สามารถทำได้นะ ก็คือเงื่อนไขนะครับในการที่จะได้ใช้เรือลำนี้ก่อนเข้าบ่ออย่าเอาเรือตัวเองเข้ามานะครับไปถอดเรือตัวเองออกถ้ายังไม่มีเรือมันก็จะมีเรือลำนี้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีเรือแล้วให้ถอดเรือตัวเองออกด้วยนะส่วนอันนี้คือเรือคายักเรือคายักก็คือเรือคายักแบบปกตินะครับแต่ที่เป็นสีแดงอันนี้เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นอีเวนต์คริสต์มาสอยู่นะครับคายักไม่ต้องถอดก็ได้นะคายักไม่มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ที่มีความพิเศษก็คือเรือเช่าของบ่อนี้นั่นเอง ไปกัน ค่าเช่าเรือ 8,000 เลยนะทุกคน DNIPRO RIVER นะครับติดเครื่องเรือเรียบร้อย เรือจะมีจอนี่นะครับจอแสดงความตื้นลึกของน้ำนะครับ frame rate ของจอก็จะประมาณ15เฟรมนะครับตึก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 หน่อย แล้วออกเรือไปก่อนเดี๋ยวจะวางเบ็ดให้ดูนะครับ เรือเสียงดังซะด้วย แล้วออกเรือมาประมาณนี้เดี๋ยวเราจะวางเบ็ดกันนะครับ ปึ๊บ แล้วกดตำแหน่งวางเบ็ดมาเนี่ยมันจะขยับมานั่งเก้าอี้ข้างหลังเรียกว่าเก้าอี้ไหมเรียกว่าแผ่นไม้ข้างหลังแล้วกัน นะครับ เรือยังไหลอยู่เลยเอาชนชนชน เสร็จปุ๊บเราก็จะตีเบ็ดไปสัก5เมตร10เมตรพอแล้วก็วางนะครับ อันนี้เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อกระดี่นะจะต้องเป็นคันเหยื่อปลอม2คันนะครับใช้คันหน้าดินวางไม่ได้นะต้องเป็นคันเหยื่อปลอมเท่านั้นนะครับ วาง2คันเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วเราก็จะออกเรือกัน กด R อีกทีนึงเพื่อกลับไปที่ตำแหน่งขับเรือนะครับแล้วก็ติดเครื่องเรือซะหลังจากที่เราทิ้งเบ็ดทอลลิ่งไปแล้วเนี่ย เรือมันจะวิ่งได้แค่ความเร็ว 20% เท่านั้นนะครับ ความเร็วมันจะสุดได้แค่นี้นะเพราะว่าระหว่างนี้คือเราลากเบ็ดอยู่นะครับ มันจะวิ่งแบบสุดแรงเกิดไม่ได้มันจะได้แค่นี้แหละเอาลากได้แป๊บเดียวติดหญ้าหลุดแล้วครับผม เอาติดหญ้าอีกแล้ว ระหว่างนี้เราขับเรือไปแล้วก็หันไปดูก็ได้ครับ คือยังไงเราต้องหันไปดูอยู่แล้วนะเพราะว่าคันเหยื่อปลอมเรามันไม่มีกระดิ่งนะครับ นั่นเห็นไหม คันนี้ติดหญ้ามาแล้วนะ ติดหญ้ามาแล้วเราก็เก็บซะให้เรียบร้อย ตีใหม่ตีใหม่ ปึ๊บแล้วก็วาง เอาจริงๆ trolling น้ำจืดหรือ trolling ทะเลก็เหมือนกันแหละเราไม่จำเป็นต้องขับเรือเร็วขนาดนั้นนะครับ เราลดความเร็วเรือสักเหลือ 5% นี่กำลังดี 5% นะครับเรือนี่เงียบสนิทเลยเรือแทบไม่มีเสียงเครื่องนะครับ แต่ยังคงวิ่งอยู่ที่ความเร็ว5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวรอดูกัน จะได้ปลาไหมวันนี้นะครับบ่อใหม่นี้นะครับก็คือจุดตกปลาเยอะมากจริงๆนะครับแต่จุดวาร์ปมีแค่4จุดนะที่เหลือจะเป็นจุดเป็นเกาะเป็นแก่งที่เราจะต้องขี่เรือไปเพื่อยืนนะครับปลาใหม่ที่เข้ามาอย่างคลิปที่แนะนำบ่อที่บอกไปนะครับก็คือมีประมาณ7ชนิดชนิดที่น่าสนใจก็จะน่าจะเป็นแค่ sterlet นะครับ sterlet สเตอร์เจียนนะครับสเตอร์เจียนตัวเล็ก มีนกเป็ดบินผ่านด้วยเป็นไงล่ะ ถือว่าบรรยากาศดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ trolling เราจะได้ปลาไหม ที่จอก็จะบอกนะความเร็วเรือตอนนี้เท่าไหร่นะครับอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็ความลึกของน้ำเท่าไหร่ นะครับน้ำถึงตลิ่งก็8 เมตรนะเท่าที่เขาบอกนะครับ ตรงมั่งไม่ตรงมั่งเลยเนาะ เหยื่อที่ผมใช้จะเป็นเหยื่อกระดี่นะซีคาด้าเป็น cicada spoon นะครับ เป็นเหยื่อใหม่ของบ่อนี้แหละมาพร้อมกับอัปเดตบ่อนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ใน mobile ก็ยังไม่มานะในขณะที่เราจะลงคลิปนี้นะครับ mobile ก็ยังไม่โผล่นะครับบ่อนี้ แต่แพลตฟอร์มอื่นมาหมดแล้วนะ PlayStation PC Steam นะครับกระทั่ง Xbox มาแล้วมาแล้วเหมือนจะมาแล้วปะ อ้าวได้ตัวทุกคนนี่ไง ถ้าเราไม่สังเกตเราไม่เห็นเลยนะทุกคนเราต้องมองเบ็ดดีๆนะถ้า trolling แบบนี้นะครับ Perch นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเลยลืมพูดถึงไปนะครับก็คือตอนนี้เขาแก้ไขโมเดลปลาหลายๆชนิดแล้วนะครับทำให้มันดูดียิ่งขึ้นเนาะนี่ก็คือโมเดลใหม่ของ perch นะครับ หน้าตาดีขึ้นเยอะเลยนะครับอัปเดตนี้ก็ถือว่าอัปเดตโมเดลปลาหลายๆชนิดเลย ใครที่ตกปลาอยู่แล้วสังเกตว่าเฮ้ยปลามันไม่เหมือนเดิมนะครับอย่างเช่น bass นะครับเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูแล้วกันว่าตัวเก่าตัวใหม่หน้าตายังไงเนาะ นี่คือตัวเก่านะครับ หลายๆตัวก็ถูกเปลี่ยนไปนะครับทั้ง bass ทั้ง walleye ทั้งอะไรแบบนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยมันไม่ใช่แค่บ่อ46นะบ่อใหม่นะ บ่ออื่นๆก็เปลี่ยนนะครับ bass บ่อ1ก็เปลี่ยน bass บ่อ18ก็เปลี่ยนนะครับนอกจากเรื่องของโมเดลปลาแล้วนะครับทุกคนก็ยังมีเรื่องของปลาใกล้สูญพันธุ์นะ เพราะว่าปลาใกล้สูญพันธุ์ในอดีตนะครับในอดีตของเกมนี้ก็คือเราจะไม่สามารถเก็บใส่กระชังได้ แต่ปัจจุบันนี้สามารถเก็บได้หมดแล้วนะครับปลาไหลยุโรปที่ใกล้สูญพันธุ์ทั้งหมดสามารถเก็บได้แล้วนะครับหลังจากอัปเดต patch บ่อ46นะซึ่งตอนนี้ mobile ยังไม่ได้อัปเดตก็ยังเก็บไม่ได้นะครับ หลังจากอัปเดตแล้วเราจะเก็บปลาเข้ากระชังได้แล้วนะครับ ปลาไหลบ่อ 12 ปลาไหลบ่อ 42 หรือกระทั่งสเตอร์เจียนเบลูก้านะครับบ่อ 46 ใหม่ บ่อนี้นะครับก็สามารถเก็บได้แล้ว ได้ทั้ง XP ด้วยได้ทั้งเงินด้วยนะครับสำหรับการ touring น้ำจืดของบ่อ 46 ใหม่ ก็จะน่าจะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็เรือลำนี้ก็มีแค่บ่อนี้เท่านั้นนะครับ บ่ออื่นยังไม่มีนะ อนาคตจะมีหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ธงยูเครนตะงาดเลย เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูจุดตกสักนิดนึงแล้วกัน เอาปลาเข้าพอดีเลย นะครับ เดี๋ยวพาไปตกสเตอร์เจียนสักนิดนึงแล้วกัน เอาหลุดไปแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูจุดตกสเตอร์เจียนกันนะครับ จุดตกสเตอร์เจียนง่ายๆเลย warp ลงเกาะนี้นะครับ ทุกคน มันไม่ใช่จะมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่อื่นก็มีเยอะแยะนะครับ เอา warp ลงจุดนี้เดินออกข้างหลังนะครับ นี่คือจุดที่ผมมาหาไว้แล้วนะ ที่อื่นก็มีเหมือนกันทั้งสเตอร์เจียนทั้ง carp carp ก็มีหลาย carp ด้วย มี silver carp ด้วยนะครับ มี common carp ดูขาตั้งเบ็ดผมน่ารักไหม นี่คือขาตั้งรางวัลภารกิจจากอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ ใครไม่ได้ทำก็เสียใจด้วยนะครับ น่าจะใกล้หมดแล้วล่ะ นี่เดินออกเกาะขวามาก็คือผม mark ไว้เยอะแยะมากมายนะครับ mark อะไรไว้มั่งก็ไม่รู้ อันนี้เป็น mark unique glass carp นะครับ 22 กิโล ใช้เหยื่อเป็น 3 ชั้นเหยื่อใหม่ อันนี้ก็เป็นปลาดุก whale นะครับ unique ปลาดุก whale 38 โล อันนี้ก็เป็น trophy common carp นะครับ อันนี้ก็เป็น unique sterlet นี่คือปลาใหม่นะครับทุกคน เป็นสเตอร์เจียนใหม่ เป็นตัวเล็กๆนะครับ ใหญ่สุดแค่ประมาณ 9.9 หรือ 8.9 นี่แหละผมจำไม่ผิด อันนี้ผมได้ 8.2 นะ ตรงนี้ก็เป็นเบลูก้านะครับ เป็นสเตอร์เจียนเบลูก้า 34 กิโล นี่ก็เบลูก้า 30 โลนะครับ เดี๋ยวลองลงเบ็ดไว้ดูนะครับ นี่มีฝูงเป็ดด้วยนะทุกคน คือตามบ่อนี่มีเป็ดเต็มเลยนะ มีทั้งเป็ดบินทั้งเป็ดว่ายน้ำนะครับ หลังจากรอมาประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็มาละ คือมันก็ไม่ได้กินง่ายขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น barbed hook นะครับ เบอร์ 6 แล้วก็ใช้เหยื่อเป็น 3 ชั้นนะครับ เป็นซาโลนะครับเหยื่อ มาดูที่ตัวปลายสายจะเป็นตัวอะไรนะครับ จะเป็นดุก whale หรือจะเป็นunique common carp หรือจะเป็นสเตอร์เจียนเบลูก้านะครับ ผมให้ 3 ตัวนี้แหละ ไม่น่าเป็นตัวอื่น ไม่น่ามีตัวไหนดึงเบ็ดแรงขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมามองตัวในน้ำกันนะ ตัวอะไรมองไม่เห็นเลย เบลูก้านะทุกคน เป็นสเตอร์เจียนเบลูก้านะครับ ซึ่งยังคงเหมือนเดิมนะเบลูก้าที่บ่อ 46 เก่าที่รัสเซียนะครับ กับบ่อ 46 ใหม่ที่ยูเครนนะครับ ก็ยังคงมีแค่ไซส์เดียวก็คือไซส์ common นะ ไม่มีไซส์อื่นนะครับ ไม่กล้าทำไซส์อื่นนะ ถ้าสมมุติว่ามี unique จริงๆเนี่ยเบลูก้ามันตัวเป็นตันนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะพอรู้มาบ้างนะว่าเบลูก้ามันใหญ่จริงนะครับ เป็นสเตอร์เจียนสายพันธุ์หนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับสำหรับเบลูก้า ตัวนี้ก็น่าจะ 30 โลโดยประมาณ เดี๋ยวมาดูราคาดู XP เนาะ อุ้ย42นะ นี่คือ42ดูหัวโตเบิ้มเบิ้มดูหัวดิ หัวเบิ้มคือลือ42กิโลนะได้ XP 1,800นะครับ XP น่าจะได้จาก Birb Rate ด้วยซะเยอะนะผมว่า นะได้ Birb Rate 200กว่าครึ่งของ Tackle Modify เลยนะครับ แต่ถ้าได้30โลก็จะประมาณ 1,100 หรือ 1,200 นะครับ XP ก็ไม่ได้ดีนะในเลเวล46ไม่ได้ดีนะครับแถมยังเยอะยากด้วยเอาขึ้นยากดูราคาสิครับราคาเฉลี่ยนี้ตกต่ำกว่าโลละ60อีกนะ คือถ้าสมมติว่าโลละ100เราจะได้ 4,200 ถูกไหม อันนี้เรา42กิโล เกือบครึ่งอ่ะทุกคนประมาณโลละ55นะครับลองใช้เครื่องคิดเลขกดกันเอานะประมาณโลละ55นะเรื่องราคานะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเบลูก้าเนาะ ราคาแค่นี้ผมว่าไม่น่าฟาร์มหรอกเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งที่จะพาไปดูก็คือไพ่นะครับเดี๋ยวพาไปหาไพ่ตัวดูสักตัวหนึ่งนะไพ่หน้าตาใหม่เป็นยังไงนะ นะครับทุกคนจากจุดเช่าเรือนะครับขี่เรือตรง มาขึ้นตรงเกาะนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเรา warp ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ปลาไพ่ทั้งนั้นนะครับตกไพ่ได้ทั้งนั้น จริงๆแล้วมันก็ตกได้ทั้งบ่อนั่นแหละนะครับแต่อันนี้คือจุดที่ผมมาหยอดหลุมไว้นะมันจะมีหลุมของเขาอยู่นะครับตรงนี้ได้9โลอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้ก็มีในซอกนะครับ10โลอะไรแบบนี้นะครับเผื่อใครจะมาทำบอสนะบอสสเตอร์เจียนก็ต้องหาปลาไพ่9โล5ตัวเหมือนเดิมนะครับ มาขึ้นฝั่งนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูอะไรน่าสนใจ หลังจากที่เราขึ้นมาตรงท่าน้ำตรงนั้นนะครับแล้วเราจะเจอบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านพังๆเก่าๆอยู่นะ และตรงนี้จะมี QR code ที่น่าสนใจอยู่นะครับ นี่คือหนึ่งใน Easter egg ที่ทีมงานเขาเอามาแปะไว้นะครับก็คือ QR code นี้ ถ้าเพื่อนๆสแกนไปก็จะน่าจะเป็นเกี่ยวกับการสนับสนุนนะครับช่วยเหลือน่าจะในเรื่องเกี่ยวกับสงครามในยูเครนนะครับช่วยเหลืออะไรต่างๆเนาะน่าจะเป็นเลขบัญชีให้เราสนับสนุนนะครับประมาณนี้เกี่ยวกับยูเครนนะครับเพราะเหตุผลที่เกิดสงครามนะครับบ่อรัสเซียจึงถูกออกไปและบ่อยูเครนจึงถูกนำเข้ามานะครับ แล้วก็นี่ก็คือเหตุผลหลักๆเลยแถมตรงนี้ยังมี item ให้เราเก็บอีกมีคุกกี้นะครับผมนี่ก็น่าจะเป็น quest อะไรสักอย่างหนึ่งตอนนี้ยังไม่เก็บนะครับเดี๋ยวทำ quest ค่อยมาเก็บเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเจอเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟตรงนี้เนี่ยเจอได้หลายที่เลยนะครับบ่อ58เอ้ยไม่ใช่ดิ บ่อ68ก็มีเอ้ยบ่อ63ก็มีนะครับ เป็นเครื่องปั่นไฟตรงนี้เราน่าจะขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นไม่ได้นะครับไปไม่ได้ ส่วนจุดตกไพ่จะเป็นตอไม้ทางนู้นก็ได้นะครับตอไม้เห็นตอไม้ไหม ตอไม้พวกนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองตีฝั่งนี้ดูนะว่ามันจะกินไหม ตรงนี้ผมก็ยังไม่เคยตีนะทุกคน ดูปลามันขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่มีที่วางวางอย่างนี้ก็ได้อะ จะเป็นไพ่หรือจะเป็น perch นะครับเบาจังเลย โอมาเป็นคลื่นน้ำเลยทุกคนเนี่ยกับปลาไหลเลย เป็นไพ่นะครับ นี่ไพ่ใหม่โมเดลใหม่นะทุกคนดูปากน้องนะ ดูปากยาวปากแหลมเฟื้อยเลยนะ นี่คือไพ่โมเดลใหม่นะครับ ผมว่าสวยขึ้นนะ ผมว่าสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ หมายถึงว่ามันใกล้เคียงกับของจริงมากกว่า นะครับไพ่เก่านี่การ์ตูนยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับใครเล่น mobile อยู่ก็ดูปลาไพ่ตัวเองนะ ในตอนนี้นะครับ คือ mobile มันยังไม่อัปเดตไง เปรียบเทียบกับปลาไพ่ตัวเองกับปลาไพ่ในปัจจุบันนะครับ และนี่คือปลาไพ่ในอนาคตที่ mobile จะต้องเจอนะครับ แต่ PC เขาเจอกันหมดแล้วนะ หน้าตาประมาณนี้ ส่วนราคาก็ยังคงดีอยู่นะครับ ก็ตามไซส์เลยตกเฉลี่ยก็โลละ170-80นะครับ ฟาร์มได้ไหมก็มาลองกันดูนะ แต่ผมว่าฟาร์มไม่ได้หรอก ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีบ่อสเตอร์เจียนบ่อ34นะครับ ถ้ามีแต่บ่อนี้ก็คงฟาร์มได้นะครับ แต่บ่อ34มันดีขนาดนั้นไง ก็คงไม่เสียเวลามาฟาร์มบ่อนี้นะครับ และนี่คือคร่าวๆนะครับสำหรับน้าอ้วนพาทัวร์บ่อ 46 นะ คือยังไงถ้าสมมติว่า Fishing Planet Mobile นะครับ มาแล้วก็มาลองตกกันดูนะครับสำหรับ PC Steam หรือ Xbox PS4 PS5 ยังไงก็มีจุดมีหมายยังไงก็แชร์บอกคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.